หวานใจของคุณเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้บ้างไหมนะคะ มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างระหว่างเรากับเขา ที่เจ้าตัวเขาคิดมากหรือกังวลใจเอาไว้หรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเจาะลึกนะคะ เรื่องราวกันค่ะ ตัวตนของเขาจริงๆแล้วเขามีความกังวลใจหรือคิดมากสิ่งใด เกี่ยวกับความรักระหว่างคุณกับเขาหรือไม่ ไพ่อยากบอกอะไรค่ะทุกท่านนะขอต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอของเราด้วยนะคะ ใครก็ตามที่จะฟังคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านกดติดตามกดถูกใจ กดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดด้วยนะคะนะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปถัดไปเนาะรวมไปถึงนะคะขอต้อนรับทุกท่านที่ถูกพลังงานของไพ่กองนี้มาดึงดูดด้วยค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความสงสัยลึกๆในใจ จริงๆแล้วใครบางคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยหรือคบหาดูใจ เขากลัวอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคุณบ้างไหม เขากลัวการสูญเสียคุณ เขากลัวคุณนอกใจ เขากลัวว่าความรักของเราจะเป็นไปไม่ได้ หรือใจลึกๆเขากำลังกลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้กันบ้างนะคะ มาดูกัน เรามาล้วงลึกกันค่ะ หลับตาอธิษฐานคิดถึงหน้าคนคนนั้นไว้ในใจด้วยนะ ใบแรกนะคะ Page of Cups นะ คุณอาจจะกำลังดูอยู่กับพลังงานของใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎชาวราศีมีน ชาวราศีพิจิกนะคะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ได้พลังงานของ 5 ถ้วย The Hanged Man นะคะ ได้พลังงานของไพ่ Five of Cups และ King of Cups แม่หมอรู้สึกว่าลึกๆในใจของเขาคนนี้ เขากลัว ว่าเขาจะดีไม่พอสำหรับคุณนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะคบกับใครอยู่ก็ตามนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะแก่กว่าหรือเด็กกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่แม่หมอรู้สึกได้ว่าลึกๆในใจ 1. เขากลัวว่าเขาจะดีไม่พอสำหรับคุณ 2. เขากลัวนะคะ ว่าถ้าสมมติตัวของคุณนั้นได้ไปเจอกับใครบางคน ซึ่งเติมเต็มความปรารถนาของคุณได้มากกว่าเนาะใครบางคนที่อาจจะหล่อกว่าเขาดูดีกว่าเขาสวยกว่าเขาเป๊ะกว่าเขาหรือให้ในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการได้มากกว่า แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นเขาที่เป็นฝ่ายจบลงสิ้นสุดลงเป็นฝ่ายที่เขาจะต้องเสียใจใช่หรือไม่ ลึกๆแม่หมอรู้สึกว่าเขากลัวการสูญเสียคุณ หรือกลัวว่าสุดท้ายแล้วตัวเองจะเสียใจกับความรักครั้งนี้ เพราะว่าตัวของคุณอาจจะเจอตัวเลือก หรือใครคนอื่นๆที่อาจจะ perfect กว่าเขาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้ค่ะ จริงๆแล้วแม่หมอมองว่าเขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณนะ แล้วเขาก็กำลังพยายามที่จะเข้าใจ หรือพยายามที่จะทำเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ก้าวขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งหรือจุดที่ดีกว่าเดิม นะคะ คนคนนี้นะคะแม่หมอมองว่าในช่วงที่ผ่านมา เขาได้แสดงออกนะว่าเขารักและเขาใส่ใจในตัวของคุณมากแค่ไหน รวมถึงนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาเคยเจออดีตเกี่ยวกับการผิดหวังการเสียใจมาก่อน คนคนนี้อาจจะเคยมีปมของการเลิกลานะจากการที่ตัวของเขาอาจจะเจอว่าคนรักเก่าของเขาไปเจอกับใครบางคนที่มัน มันเติมเต็มความปรารถนาของอีกฝ่ายหนึ่งได้มากกว่าเขา หรือเป็นคนที่อาจจะ perfect กว่าเขาไปทุกๆด้านทำให้เขาอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ หรือก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับมีความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองเกิดขึ้นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ คนคนนี้เป็นคนรักแล้วลืมยากด้วย มันเลยทำให้เขารู้สึกได้ว่า ถ้าเขาจะต้องเสียคุณไปให้กับคนอื่นเนี่ย แล้วกว่าที่เขาจะทำใจได้เนี่ย มันคงจะต้องนานแน่ๆเลย แล้วเขาจะอยู่ได้ยังไง ประมาณนั้นเนาะ สิ่งหนึ่งที่เขาเองก็มีความกังวลก็คือ เขาจะมีความสามารถดูแลคุณได้ดีมากขึ้นหรือไม่นะคะนะสังเกตว่ามันจะมีแต่ไพ่เกี่ยวกับธาตุแห่งน้ำออกมาค่อนข้างเยอะนะคะและดังนั้นแสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่อ่อนไหวแล้วก็คิดมากมากกว่าที่คุณคิดอะคือภายนอกเขาอาจจะดูแบบเข้มแข็งภายนอกอาจจะดูเป็นคนนิ่งๆหรือไม่พูด แต่จริงๆข้างในจิตใจนั้นช่างอ่อนไหวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างคิดเยอะ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ที่เคยเจอการสูญเสีย หรือใจลึกๆเนี่ยเป็นคนที่รักใครไปแล้วกว่าที่จะลืมได้ก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะดังนั้นจึงทำให้เขาก็กลัวเหมือนกัน แอบกลัวว่าจะเสียคุณให้กับใครบางคนที่ดีกว่า หรือตัวของเขาอาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณแล้วความรักครั้งนี้จะต้องจบลงเนาะอ่ะมาดูกัน เขากังวลเรื่องอะไรอีกนะคะ Knight of Wands The Temperance The Fool และได้ Energy ของ King of Swords ใจลึกๆกลัวการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เขาควบคุมไม่ได้ มันอาจจะเป็นองค์ประกอบองค์ปัจจัยภายนอกภายในอะไรก็ได้นะคะ สิ่งที่กังวลก็คืออาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงที่ยังมาไม่ถึงประมาณนี้เนาะ ใจลึกๆของเขาอาจจะกังวลว่าในช่วงระยะเวลาที่เขาเดินทางไปทำงาน หรือกำลังโฟกัสกับเป้าหมาย หรือเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำอยู่ เพราะสังเกตจากพลังของ Knight of Wands นะคะ ดังนั้นจึงมองว่าคนคนนี้เขาอาจจะต้องเป็นคนที่แบบเดินทางเยอะนะการที่เขากับคุณคบกันอาจจะเป็นความรักทางไกลก็ได้ บางคนนะคะอาจจะเป็นความรักที่คุณกับเขาอยู่กันคนละจังหวัด หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในจังหวัดเดียวกันนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันเลย หรือเวลาไม่ตรงกันเพราะงานเพราะหน้าที่ เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยที่เขาควบคุมไม่ได้นะสิ่งลึกๆที่กังวลนิดหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติว่าเราทั้งคู่เนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้ได้เจอกันเลย เติมเต็มกันเลย แล้วมันจะเป็นยังไงความสัมพันธ์นี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ คุณจะหนักแน่นมั่นคงในใจเหมือนที่เขาเป็นหรือเปล่า อันนี้ก็แอบมีความรู้สึกหวั่นๆใจเล็กน้อยนั่นเองนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอาจจะต้องการในความสัมพันธ์นี้นะ แม่หมอมองว่าเขาต้องการความชัดเจนและมั่นคง เขาอาจจะต้องการความชัดเจนและความมั่นคงอะไรบางอย่างในจิตใจลึกๆนะคะ อย่างเช่นเขาอาจจะต้องการคำมั่นสัญญา หรืออาจจะเป็นความรู้สึกความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ประมาณนี้เนาะอ่ะมาดูกันนะคะ Queen of the Pentacles ได้พลังงานของ Six of Cups นะคะ แล้วก็ The Star ว้าว โอเค ชัดเจนเนาะ แม่หมอมองว่าตัวของคุณลูกดวงอะ ใครก็ตามนะ ที่เจอคลิปนี้นะคะ ตัวของคุณเป็นคนที่มีพร้อมนะ คุณเป็นคนที่แวดล้อมไปด้วยหน้าที่การงานที่ดี ครอบครัวที่ดี ความสุขที่ดี แม่หมอมองว่าตัวของคุณนั้นเป็นคนที่แบบเหมือนแลดูติดแกลม คุณแลดูเป็นคนที่ใช้ชีวิตดี กินดี อยู่ดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างสร้างความมั่นคงด้วยตัวเองได้ เดี๋ยวนะ ได้พลังงานของ6ถ้วยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เขากลัวก็คือกลัวคุณจะหยิบยื่นนะคะ ความรักของคุณไปให้กับใคร หรือแพ้คนในอดีตของคุณนะ ซึ่งอาจจะเป็นใครบางคนจากในอดีตที่คุณอาจจะเคยคุยกันมาก่อน เจอกันมาก่อนนะ หรืออาจจะเคยเปิดใจให้แก่กันและกันมาก่อน เขากลัวว่าเขาจะเสียคุณให้กับใครบางคนที่อาจจะให้ความมั่นคง ให้ความสบายใจ ให้ชื่อเสียงหน้าตา หรือให้สิ่งที่ดีกว่าไปจากเขา หรือตัวของเขาลึกๆอาจจะมีกลัวว่าคุณจะไปเปิดใจให้กับใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เขาแพ้ตั้งแต่แรก ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่เคยมีประวัติ หรือไม่เคยเจอกัน หรือไม่เคย รู้จักกันลึกซึ้งอะ เท่ากับที่คุณกับคนนั้นน่ะจะรู้จักกัน ดังนั้นถามว่าใจลึกๆของเขาเขากลัวไหม แม่หมอมองว่าคนของคุณแอบเป็นคนที่ขี้หึง แล้วก็คิดมากนิดนึงนะคะ เขากลัวจะเสียคุณให้กับใครบางคนที่มาจากในอดีต หรือใครบางคนที่ดีกว่าเนาะ และแม่หมอก็รู้สึกว่าพลังงานเนี้ยนะคะ มันเป็นพลังงานที่คนของคุณอยู่ในจุดของการเรากำลังสร้างเสริมความสัมพันธ์กันอยู่ ความสัมพันธ์ของคุณมันกำลังเดินหน้า มันอาจจะยังไม่สนิท หรืออาจจะยังไม่รักกันเต็มร้อยมากนัก มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเดินหน้าเติบโตกันไป ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาถึงกลัวจะเสียคุณให้กับใครบางคนที่อาจจะเคยมาก่อนไปนั่นเองนะคะ หรืออาจจะต้องเสียคุณให้กับใครบางคนซึ่งอาจจะเพอร์เฟกต์กว่าเขาไปทุกๆด้าน ลึกๆเขามีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ข้อความในใจใดกันที่เขาอยากบอกคุณลูกดวงนะคะ ความในใจใดกันที่เขาอยากบอกคุณอยากเล่าให้คุณฟังมาดูกันนะ Please forgive me นะคะ ในบางเรื่องที่เขาทำผิดพลาดไปเขาอยากให้คุณให้อภัยหรือให้โอกาสสำหรับเขานะ You are the one I wish to spend my life with นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วยนะคะ เป็นใครบางคนที่อยากใช้ชีวิต อยากจะเสริมความมั่นคง อยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ Rebirth นะคะ ว้าวนะ คนคนนี้ฝากมาบอกว่านะคะ ขอให้คุณกับเขาได้มีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ ขอให้คุณกับเขาได้มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์กันใหม่ หรือกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์ ดังนั้นถ้าถามว่าใครบางคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้เนี่ย ไพ่กำลังพูดถึงใครอาจจะเป็นการพูดถึงใครบางคน ซึ่งคุณอาจจะรักๆเลิกๆ หรือคุณอาจจะกำลังงอนๆกันอยู่ด้วยก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นการคบกันก็จริง แต่ว่ามันอาจจะเป็น energy หรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนคลุมเครือก็ว่าไปนะคะ นะเขาฝากมาบอกว่าเขาอยากขอโอกาสจากคุณ ขอให้ได้รักกัน ขอให้เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่ คุณเป็นคนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วยเนาะ แล้วก็ I'm hurry to finish my work so that I can meet you รวมไปถึง I fell in love with you at the first sight นะคะ เขาฝากมาบอกกับคุณว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากจะรีบเคลียร์งานให้เสร็จเพื่อมาเจอและเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ นี่คือพลังงานสำหรับในวันนี้ และนี่เป็นความรู้สึกลึกๆในใจของใครบางคนที่เขาฝากมาบอกคุณค่ะ คุณลองก็ลองคิดดูนะว่าอันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า energy นี้มันตรงกับคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย เข้ามารับพลังงานไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับท่านใดอยากเจาะลึกนะคะ พลังงานดวงความรักของตัวเองนะเขาคนนั้นลึกๆในใจกังวลเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ เส้นทางความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมมาได้นะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ